ได้มีประกาศตั้งกิ่งอำเภอแล้ว กิ่งฐานพญานรงค์ สุขอุดมของของอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่น กั้นลำน้ำพอง ตรงบริเวณช่องเขาระหว่างการรัฐวิสาหกิจ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
วชิรเมธี รองเจ้าคณะจังหวัดนี้นะครับ ครบรอบ ห้าสิบ ปีนะครับบุญรัก
ขออนุญาต ท่านแขกผู้มีเกียรติครับฝั่งฝั่งนี้ครับเรามาอยู่มุมนี้ได้ไหมฮะท่านหรืออยู่ด้านหลังท่านประธานเพื่อให้พี่น้องเราที่อยู่ด้านในเว้นยานมันเงา ก็เลยปล่อยกันสดๆเดี๋ยวครับอย่าพึ่งอย่าพึ่งครับแป๊บหนึ่งครับ ผมให้สัญญาณก่อนนะครับ นับ พร้อมๆกันนะครับเดี๋ยว สี่ สาม สองหนึ่งเชิญครับ และนี่คือสัญลักษณ์ของการเปิดงานห้าสิบปีอำเภออุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่นครับท่านประธานได้ยกสะดุ้งครับพร้อมกับปลาดุกครับโอ้ คือหมานดูแต่ละเอาปรบมือดังๆนะพี่น้อง แน่เนี่ยโอ้โหนี่ครับ นี่สัญลักษณ์ว่านี่คือความอุดมสมบูรณ์ของเราชาวอำเภออุบลรัตน์ครับนี่แสดงถึงสัญลักษณ์ท่านนายกบันดงคือมวลกมูประเด็น แล้วว่าประธานบ่ออกกับเสียคอยพะนะ เอามาเนี่ย เอา เรียนเชิญท่านนายอำเภอด้านบนเวทีครับเรียนเชิญท่านสจครับด้านบนเวทีครับร่วมเป็นเกียรติกับท่านประธานนะครับ
เรียนเชิญท่านกำนันทุกตำบลด้วยนะคะและขอเรียนเชิญค่ะ
ขอแสดงความยินดีกับท่านพันตำรวจเอกสมเพชรนารีเป็นอย่าง
ค่ะจะเป็นผู้ทำคุณประโยชน์หรือสร้างชื่อเสียงให้แก่อำเภออุบลรัตน์
ขอแสดงความยินดีกับคุณดำสรรพ รวม หนึ่งช็อตครับเอานั่งล่ำห้องที่นี่ต้อมพอกันตรงกลางเลือดต้อมพอกัน วันนี้คอนเสิร์ต สำนักงานคนนายหน้าห้าง